สวัสดีครับ Apple ปล่อย iPadOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPad ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ ที่สำคัญการอัปเดตในครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์และคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้มากมาย การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iPadOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างจากเดิมแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียว ส่วน Multi Core ลดลงพอประมาณครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงเยอะเลยครับ จากที่ก่อนหน้านี้เพิ่มขึ้นเยอะ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ความเร็วโดยรวมลดลง จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อครับ ผลลัพธ์จะต่างจากเดิมหรือไม่ จะดีขึ้นหรือแย่ลง ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iPadOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว สองพันสิบแปด ผลลัพธ์ที่ได้ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป หกเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iPadOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนี้ ความเร็วโดยรวมลดลงและใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ แต่เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าใช้เพิ่มเข้ามา ผมว่ายังชวนให้อัปเดต เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ